เรื่อง กฎแปลกๆของพนักงานกดลิฟต์ ในโรงแรมครับ เจค ชายหนุ่มอายุประมาณยี่สิบต้นๆ ที่เพิ่งจะเรียนจบมาได้ไม่นาน ได้รับการติดต่อกลับหลังสมัครเป็นพนักงานกดลิฟต์ของโรงแรมแห่งหนึ่ง ทั้งที่เป็นงานง่ายๆแต่กลับได้เงินเยอะจนไม่อยากจะเชื่อ สำหรับเจคนี่เป็นเหมือนโชคที่ดีที่สุดสำหรับเขาตอนนี้เลย หลังจากติดต่อกับมิสเจน ผู้เป็นผู้จัดการของโรงแรมแห่งนี้ ก็ได้นัดแนะวันเวลาเริ่มงานซึ่งก็คืออาทิตย์หน้า งานของเขานั้นจะได้ค่าจ้างเป็นรายวัน วันละ ห้าพันห้าร้อย บาท ก้อนเนื้อในอกเขาเต้นไม่หยุดหลังจากที่ได้ยินเกี่ยวกับเงินที่จะได้รับ นั่นทำให้เขายิ่งตั้งหน้าตั้งตารอวันที่จะได้ไปทำงาน และเนื่องจากที่โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมระดับห้าดาว แน่นอนว่านอกจากเงินที่จะได้รับแล้ว ภายในโรงแรมก็ต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ ในที่สุดก็ถึงเวลาเริ่มงาน เจคตื่นเต้นเสร็จจนได้นอนแค่เพียงครู่เดียว เขารีบออกจากบ้านโดยทันที และไม่ลืมสูทของทางโรงแรม หวังจะไปเปลี่ยนในที่ทำงานเพราะกลัวยับ ยังไงก็ตาม กะของเขาเป็นกะดึก ที่จะต้องเริ่มงานตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้า ดังนั้นจึงสบายกว่าปกติ เพราะแขกคงไม่ได้ออกมาในเวลาดึกกันเยอะนัก เจ๊คิดไปพลางจัดการเปลี่ยนชุด แล้วตรวจความเรียบร้อยของตนเองเล็กน้อย ก่อนจะเดินมาหามิสเจน จากนั้นมิสเจนก็เริ่มอธิบายให้เขาฟัง ซึ่งงานของเขาก็แค่ยืนรอแขกเข้าลิฟต์มา และพาไปส่งยังชั้นนั้นๆ แต่จู่ๆมิสเจนก็ยื่นกระดาษมาให้ แล้วกำชับเขาให้จำกฎและทำตามอย่างเคร่งครัด สีหน้าของมิสเจนยกเคร่งขรึมและจริงจังเสียจนเจคนึกแปลกใจ แต่ก็รับกระดาษนั้นมาแล้วอ่านเนื้อหาข้างในของมัน กฎของการอยู่ในลิฟต์ กฎข้อที่หนึ่ง หลังห้าทุ่ม ไม่ว่าอย่างไรก็ห้ามขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นหก หรือหากขึ้นไปแล้วให้รีบกลับลงมาในทันที กฎข้อที่สอง โรงแรมของเราไม่มีชั้นใต้ดิน หากลิฟต์นี้พาคุณไปยังชั้นใต้ดิน ให้คุณรีบปิดไฟและกดขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งทันที ไม่ว่าจะมีอะไรพยายามจะเข้ามาในลิฟต์อย่าให้มันเข้ามาโดยเด็ดขาด กฎข้อที่สาม หากจู่ๆลิฟต์เกิดดับ ให้คุณอยู่ให้ชิดมุมใดมุมหนึ่งของลิฟต์แล้วนั่งลงยองๆหลับตาเอาไว้ จากนั้นอยู่ให้เงียบที่สุด ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ห้ามลืมตาหรือส่งเสียงใดๆขึ้นมาจนกว่าไฟจะติด กฎข้อที่สี่ อาจจะมีหญิงสาวถือร่มเข้ามาในลิฟต์ ห้ามพูดคุยหรือทำปฏิสัมพันธ์ใดๆนอกจากถามชั้นที่เธอต้องการจะไปเท่านั้น และห้ามมองเธอเด็ดขาด หากคุณมอง นั่นอาจเป็นจุดจบของคุณ กฎข้อที่ห้า ในช่วงเวลาตีสาม จะมีหญิงชราคนหนึ่งขึ้นลิฟต์มา ให้คุณพาเธอไปส่งที่ชั้นแปด หน้าห้องแปดหนึ่งสอง แล้วเธอจะให้หินบางอย่างมา ให้เก็บไว้ห้ามหาย จนกว่าจะถึงเวลาหกโมงเช้า แล้วค่อยนำออกมาทิ้ง กฎข้อที่หก ห้ามเผลอหลับ เพราะนั่นอาจจะทำให้คุณเจอกับสิ่งที่จะเป็นฝันร้ายไปตลอดชีวิต กฎข้อที่เจ็ด ห้ามออกไปจากลิฟต์โดยเด็ดขาด นอกจากจะไปส่งหญิงชราคนนั้น หรือจนกว่าจะถึงเวลาเลิกงาน งานนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด เจ๊อ่านกฎในกระดาษช้าๆ ราวกับกลัวจะพลาดสิ่งสำคัญใดๆไป ยิ่งอ่าน ในหัวของเขาก็ยิ่งมีแต่คำถามมากมายปรากฏขึ้นมา แต่ก็ทำได้แค่คิดแล้วอ่านต่อไป จนกระทั่งมาถึงคำกล่าวสุดท้าย ที่ทำให้เขารู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เจคพับกระดาษนั้นลงใส่ในกระเป๋าเสื้ออย่างระมัดระวัง ก่อนจะพูดคุยกับมิสเจนนิดหน่อย แล้วเริ่มประจำตำแหน่งทันที ภายในลิฟต์เป็นลิฟต์ที่ดูหรูหราพื้นพรมสีแดง มีกระจกอยู่ที่ทางด้านหลัง ขนาดของมันใหญ่พอที่จะจุคนได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า คน และยังมีเสียงเพลงคลอเบาๆชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่ตัวเจ๊ก็ยังคงคิดไม่ตกเรื่องกฎที่อ่านมา ถึงจะไม่ใช่คนที่กลัวผี แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เชื่อ กฎนั่นมันมีอะไรแปลกๆอยู่เยอะมากเกินไป แต่เจ๊ก็เลือกที่จะปัดมันทิ้ง แล้วเดินหน้าทำงานด้วยความผ่อนคลาย วันที่หนึ่งและวันที่สอง ทุกอย่างยังเป็นปกติ ไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น แต่เจ๊ก็ไม่เคยลืมเรื่องกฎนั้น เขาไม่เคยขึ้นไปที่ชั้นหกหลังห้าทุ่ม และลิฟต์ก็ไม่ได้ลงไปชั้นใต้ดิน จนในคืนที่สาม เจ๊ก็ยังคงมาทำงานตามปกติ เขากล่าวทักทายพนักงานที่หน้าล็อบบี้ ก่อนจะเดินไปประจำตำแหน่งของตน เจ๊ยังคงรับแขกดังปกติ จนกระทั่งเวลาห้าทุ่มสามนาที ในตอนนั้นมีชายคนหนึ่งรีบเข้ามาในลิฟต์ด้วยความเร่งรีบ แล้วบอกให้เขาพาไปส่งที่ชั้นหก เจ๊ก้มหน้ามองดูเวลา แต่ก็ต้องหน้าเสียทันที ตามกฎบอกไว้ว่าห้ามขึ้นไปที่ชั้นหกหลังเวลาห้าทุ่ม แต่ขึ้นไปแป๊บเดียวคงจะไม่เป็นไร เจคจึงรีบกดลิฟต์ไปที่ชั้นหก ประตูปิดลงพร้อมกับเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงขึ้นแรงขึ้น ชายคนนั้นยังคงทำท่ารีบร้อน มองนาฬิกาข้อมือสลับกับชั้นของลิฟต์อยู่อย่างนั้น จนในที่สุดเสียงลิฟต์ก็ดังขึ้น ประตูค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นถึงทางเดินชั้นหก ชายคนนั้นรีบเดินออกไปทันทีอย่างไม่เหลียวหลังมองเขาอีก เจครีบกดปิดประตูหลังจากเขาเดินพ้นออกไป ครั้งนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจคถอนหายใจก่อนจะกดลิฟต์กลับไปที่ชั้นหนึ่ง ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวลงไป แต่เมื่อถึงที่หมาย ลิฟต์มันดันไม่ยอมหยุดอยู่ที่ชั้นนั้น แต่กลับลงลึกไปอีก จนกระทั่งจอมอนิเตอร์ปรากฏคำว่า basement เสียงกริ่งของลิฟต์ดังขึ้น ก่อนที่ประตูจะเปิดออก เจครวบรวมความกล้าแล้วชะเง้อออกไปมอง ภายนอกของลิฟต์มืดสนิทไม่มีแสงใดๆ เจคยังคงจ้องมองออกไป แต่มือก็พยายามกดปิดลิฟต์ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงแตกหักของบางสิ่งที่แทรกขึ้นมาจากความเงียบ เจคเริ่มหายใจติดขัด หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เสียงนั้นดังอย่างต่อเนื่อง และเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นได้ว่าเป็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง สภาพบิดเบี้ยวเสียจนน่ากลัว ข้อของเธอหักลง แขนขาและตัวบิดไปคนละทาง ดวงตาสีขาวโพลนและริมฝีปากแสยะยิ้ม เคลื่อนที่ตรงมาที่เขาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ประตูลิฟต์เริ่มปิดลง เสียงดังสนั่นเกิดขึ้นที่ประตูลิฟต์ราวกับมีอะไรวิ่งชนอย่างแรง ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นไปหยุดที่ชั้นหนึ่ง เจคทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคิดถูกหรือเปล่าที่มาทำงานที่นี่ แต่อีกใจก็ยิ่งอยากรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อ เจคนั่งสงบสติเพียงครู่ ก่อนจะลุกขึ้นและหยิบกฎนั้นมาอ่านซ้ำอีกรอบ เพลงในลิฟต์ไม่ได้ช่วยให้เขาผ่อนคลายอีกต่อไปแล้วณตอนนี้หัวใจของเขากำลังเต้นอย่างบ้าระห่ำ ได้แต่รอคอยเรื่องที่ไม่อาจคาดเดาที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ในเวลาตีสองสามสิบเจ็ดนาที เจคที่กำลังรู้สึกง่วงๆกลับต้องตื่นเต็มตาหลังจากที่อยู่ๆไฟในลิฟต์ก็ได้ดับลง พร้อมกับเสียงดังปึงปังที่เกิดขึ้น ลิฟต์ทั้งลิฟต์สั่นสะเทือน เป็นผลมาจากที่จู่ๆจักรกลก็หยุดกระทันหัน กฎข้อที่สามผุดเข้ามาในหัวของเขาทันที เขารีบนั่งลงยองๆแล้วหลับตาปี ทั้งลิฟต์เงียบสงัดเสียจนได้ยินเสียงหายใจของเขา แต่จู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างที่น่าขนลุก มันเดินวนไปทั่วทั้งลิฟต์ ส่งเสียงแปลกประหลาดชวนผวา จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าของเขา เจคฟุบหน้าลงกับเข่า เขาสัมผัสได้ถึงลมบางอย่างที่เป่ารดมาที่ต้นคอ ความอยากรู้เริ่มแทรกซึม เจคค่อยๆลืมตาขึ้นมามองผ่านขาของตน ภายใต้ความมืดนั้น เขาเห็นขาคู่หนึ่งของใครบางคนยืนอยู่ข้างหน้า มันยังคงส่งเสียงแปลกประหลาดใส่หูของเขา นั่นยิ่งทำให้เจครู้สึกหวาดผวายิ่งกว่าเดิม เขารีบหลับตาลงพยายามกลั้นน้ำตาและกดความกลัวเอาไว้ จนในที่สุดมันก็จบลง ไฟได้ติดขึ้น เพลงเริ่มบรรเลงอีกครั้ง และเสียงลิฟต์ที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปยังเป้าหมาย เจคถอนหายใจอย่างโล่งอก เขาคิดไม่ตกว่าหากตอนนั้นเขาเห็นหน้ามันเขาจะยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้หรือเปล่า แค่เพียงเสียงก็ทำเอาแทบอยากตายมันตรงนั้น แต่งานนี้ยังคงไม่จบ เจคยังเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงกว่าๆจึงจะออกไปได้ เขาก้มมองนาฬิกาข้อมือ มันบ่งบอกเวลาอยู่ที่ตอนนี้เวลาตีสองห้าสิบเก้านาที ช่วงเวลาที่ไฟดับเมื่อกี้มันช่างยาวนานจริงๆ เจคลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แล้วจัดเสื้อของตนเองให้เรียบร้อย ก่อนจะยืนทำหน้าที่ต่อไป ผ่านไปไม่นาน เวลาตีสามสิบนาที จู่ๆก็มีคุณยายหน้าตาดีคนหนึ่งขึ้นลิฟต์มาจริงๆ แต่นั่นทำให้เขารู้สึกโล่งใจแปลกๆ เจคยิ้มให้กับคุณยายคนนั้นเล็กน้อย ก่อนจะเอื้อมมือไปกดเลขแปด ทั้งลิฟต์ไม่มีการพูดคุยใดๆ มีเพียงเสียงเพลงคลอเบาๆ จนในที่สุดก็ถึงที่หมาย เจคกดเปิดประตูลิฟต์ให้หญิงชราเดินออกไปก่อน จากนั้นเขาจึงเดินตามไปเพื่อส่งหญิงชราคนนั้นจนถึงหน้าห้อง เป็นไปตามกฎบอก หญิงชราคนนั้นยื่นหินให้เขา เจคยื่นมือไปรับอย่างถือวิสาสะ ก่อนจะโค้งเล็กน้อยเป็นการขอบคุณ แล้วรีบกลับไปที่ลิฟต์ทันที เขาพินิจพิจารณาหินนั้นสักพัก ก่อนจะเก็บมันไว้ในกระเป๋าอย่างดี เวลาผ่านไปจนกระทั่งตีห้ากว่าๆมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในลิฟต์ หญิงสาวชุดดำที่กางร่มสีดำปิดบังใบหน้า แต่ตัวของเธอนั้นสูงผิดปกติ เจคจำกฎนั้นได้เป็นอย่างดี ห้ามมองหน้าเธอ เขาหันหน้าเข้าหาปุ่มกดลิฟต์ อ้าปากถามเธอถึงชั้นที่เธอต้องการจะไป ชั้นสี่ค่ะ น้ำเสียงเย็นยะเยือกของหญิงสาวแลดูไร้ชีวิตชีวาทำเอาขนลุก รีบเอื้อมมือไปกดปุ่มแล้วยืนนิ่งไม่ไหวติง เจคลอบมองหญิงสาวคนนั้นผ่านเงาสะท้อนจากประตูลิฟต์ เธอยืนนิ่งนำร่มปิดใบหน้าจนถึงคาง ลิฟต์เดินทางลงมาถึงที่ชั้นหก จู่ๆเธอก็ค่อยๆเงยร่มขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าใต้ร่มนั้น เจคนิ่งค้างทันทีที่เห็น ใบหน้าของหญิงสาวน่าสยดสยองเสียจนอธิบายไม่ได้ ตาปูดออกจนแทบจะทะลุออกมาจากเบ้า จมูกไม่มีเหมือนถูกตัดออก ปากเบี้ยวผิดรูปร่าง มันน่ากลัวจนเขาบรรยายไม่ได้ และเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หญิงสาวยืดคอของตนเอง มันเลื้อยมาช้าๆราวกับงู ยื่นมาที่ข้างๆหูของเจคแล้วกระซิบถาม เห็นใบหน้าฉันแล้วใช่ไหม เจคยืนนิ่ง ตัวสั่น เหงื่อผุดออกตามใบหน้า ณ เวลานี้ แค่เขาประคองสติให้ยังคงอยู่ได้ก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้ว หญิงสาวเริ่มหัวเราะก่อนจะเริ่มอ้าปากกว้างขึ้น จนเรียกได้ว่าสามารถเขมือบหัวเขาไปได้ทั้งหัว แต่แล้วจู่ๆเธอก็หยุด และกลับไปสภาพเดิมอย่างรวดเร็ว นำร่มมาปิดบังใบหน้าดังเดิม เสียงกริ่งของลิฟต์ดังขึ้นประตูลิฟต์ก็ได้เปิดออก หญิงสาวค่อยๆเดินออกไปอย่างเชื่องช้า ในตอนนี้เจคทำเพียงก้มหน้างุดมองแค่เท้าตนเอง ภาวนาให้หญิงคนนั้นเดินออกไปให้เร็วที่สุด แต่ขณะที่เธอกำลังจะพ้นประตูนั้น จู่ๆเธอก็พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เจคถึงกับต้องขมวดคิ้วยายแก่นั่นเสลอไม่เข้าเรื่อง ลิฟต์ปิดลง เจคยังคงยืนนิ่งคิดถึงคำพูดที่ได้ยิน ยายแก่ คุณยายชั้นแปดน่ะเหรอ ทำไมล่ะ มีแต่คำถามผุดขึ้นมาในหัว เจคตบเข้าไปที่กระเป๋าเสื้อของตนเองเพื่อหาอะไรบางอย่าง แล้วก็เจอเข้ากับสิ่งนูนๆในกระเป๋า เขาถอนหายใจอย่างโล่งอก ยืนรอเวลาจนในที่สุดลิฟต์ก็เดินทางมาถึงที่ชั้นหนึ่ง ประตูลิฟต์เปิดออก แล้วพบเข้ากับเพื่อนร่วมงานที่มายืนรอเปลี่ยนกะ เจครู้สึกว่าชีวิตเขาไม่เคยรู้สึกดีใจอะไรเท่านี้มาก่อน เขาน้ำตารื้นขึ้นมาทันที ราวกับได้ออกจากนรก เขาเดินไปหาเพื่อนและตบไหล่เบาๆ ทำเอาเพื่อนเขางงกับท่าทางนั้น เจคเดินออกมาจากลิฟต์และพุ่งตรงไปยังมิสเจนทันที บนใบหน้ามิสเจนมีรอยยิ้มปรากฏราวกับเป็นรอยยิ้มดีใจปนยินดี เขาเดินตรงเข้าไปและทำการขอลาออกอย่างไม่รีรอ มิสเจนยังคงยิ้มรับ ไม่มีแม้แต่คำรั้งใดๆ เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเช่นนี้ ดีใจที่เธอยังอยู่ และยินดีด้วยที่รอดมาได้ เรื่องเงินค่าจ้าง เราจะโอนไปให้ภายในเที่ยงนี้ ไม่ต้องห่วง เจ๊เอ่ยขอบคุณก่อนจะรีบเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดทันที ในขณะที่กำลังถอดชุด หินที่ได้รับก็หล่นออกจากกระเป๋า เจ๊รีบก้มหน้าลงไปหยิบแล้วนำขึ้นมาดูทันที หินมันเปลี่ยนไป ในตอนแรกหินที่ได้รับเป็นสีเขียวประกายแลดูน่าเก็บดูแล แต่ขณะนี้มันกลายเป็นเหมือนหินทรายธรรมดา ไม่มีสีเขียวใดๆ ทำเอาเจคนึกแปลกใจแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอีก เขาโยนมันทิ้งลงถังขยะ แล้วเดินออกมาจากห้องน้ำทันที หลังจากคืนนี้ไปเขาไม่มีเรื่องไหนที่จะน่ากลัว สำหรับตัวของเขาอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่อง กฎแปลกๆของพนักงานกดลิฟต์ ในโรงแรมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับโอ้โหเจ๊เนี่ยเกือบไม่รอดแล้วนะถ้าไม่ได้หินจากคุณยายคนนั้นเนี่ยผมว่าเจ๊ก็คงจะต้องเสียชีวิตอยู่ในลิฟต์นั่นแหละ และถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะฮะได้ไปทำงานเป็นพนักงานกดลิฟต์ จะเอาชีวิตรอดจากโรงแรมนี้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างนะครับ และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าผักเจด้วยนะฮะที่เอาเรื่องราวเรื่องนี้มาให้ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ